ครับผมสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมไปแบบเร็วๆเลยครับวันที่ 27 เดือน 10 ปี 67 นะครับกับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสีน้อยนะครับ วันนี้เด่นที่ 1 3 4 5 วิ่งลู่ที่ 4 นะครับผม ก็ชุดเน้นก็จะเป็น 1 3 3 4 4 5 5 7 นะครับผม ชุด 3 ตัวก็จะเป็น 5 3 4 กับ 4 3 1 นะครับ ก็วันนี้ก็ทำให้เร็วๆครับไม่มีเวลาเชฟหนุ่มติดงานนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เชฟหนุ่มนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม วันนี้ติดธุระด่วน มีงานด่วนนะครับผมต้องรีบไปเอาของที่ในไร่ครับผม ก็เลยต้องไม่ได้สรุปผลให้นะครับเมื่อวานก็เข้านะครับผมใครที่ดูก็กลับไปย้อนดูหลังได้นะครับผม โอเคครับก็วันนี้แบบมาเร็วไปเร็วครับก็ มีเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ